กินก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวไก่
กินหมกพริกบ่
อืม
งามบ่ มันจะซุปเขา สั่งมาเป็นหมาอดเอา วัดแต่คอแต่กระดูกเนาะใส่ข้าวมาอดเอา
นัวของเจ้าไปดูอเดียกับมันเฮ้ย ผมเกี่ยวกับมันบ่ได้ได้
แต่คือสิฟ้าเอากินแท้จังกัน
ฮะเอิ้นมาอีจังคัน
มันก็เอิ้นเขา
อ่า แล้วแล้วเขาว่าก็คือจังว่าสิ ส่งสีนางยิกนางงอ เออเขาว่าออกนี่แหละได้ยินทั่วโลกโลด เออ
กินที่ละคน
เอาลำไรได้ กินบาดนี้ว่ากินที่ละโคตร
มันจะเคาะสองหัวออกนะ
ฮะ
อ๋อ
บ่บ่มี ไม่ต้องพูด เจ้าก็เห็นเห็นอยู่ เออตั้งแต่มาอยู่นี่ เห็นอยู่ว่าเจ้าของสองเขาเป็นคนจังไง
เดี๋ยวพริกกันท้องเอาบ่ได้ จ้ะขัวพริกไว้ให้ดู
กินเร็วๆในนาทีเวลา
มาถั่วใหญ่แท้ กินด้วยได้ไหม กินมาที่ไหนวะฮะ
อืม
คุณหาเบ็ดทั้งขางนี่เอากับมีอ่ะ
บ่อยาก มันชอบกินอีก
มันอยากคือว่าไหนมันบ่ม่วนในท้อง ตามอีหยัง
เจียวพริกไว้กินก๋วยเตี๋ยวมันเบิด
เจียวพริกไว้อีก
เพิ่นแต่เสื้อนมาหาพ่อเพิ่น
โย
หากะหาแล้ว ของดีอยู่ที่เนาะ
มันขา
ค่ะ
รับโทรศัพท์เลยนะฮะ
อืม บ่เป็นหยังหรอก
สดได้
โอ้
จะไหนกินน้ำน้ำควันเสร็จ
หืม
เอาจากวะ
อิ่มแล้ว
แบบนี้
ยิบเลยอยู่วะ
อืม
โอ้ผมนั่งมากินหัวปลาทู
จะไหนก็พูดของเขาแล้วมัน
ไอ้หนาวเลย
พักผ่อน
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เด้อป้าเด้อ มายังไง อืม เอาสิกลับแล้วสมอ
ไปมือไรบาท
อืม อ้าวว่าท่านบันงานนี่เดี๋ยวผมมาเอาไปขายอีกสมอ อืม
นะ
ไอ้โกะที่จะเห็นนี่เด้
มันชื่อเสียงเลยบ่ อืม
อิหยัง ตกวัดคืนนะเมื่อคืนนี่ แม่เขาปล่อยเขามาบ่ อืมคันฝนตกเขากระโดดออก
ก็ปล่อยออกอยู่เดี๋ยว
ใส่พริกเจียวได้ละได้ละใส่น้ำเพิ่นมากิน พวกเส้นพวกนั้น อืม จะมากินพักเนาะ พอเรากินแต่
เอิ้นเฮามาเด้ สิเอิ้นอิหยัง
แม่นบ่ แม่นบ่เขาเอิ้นเจ้าบ่
เออ
เขาดื่มสดมันดูสิ
อ่ะๆขอบคุณจั่งซี้พ่อใหญ่
เกมนี้ก็จำนี้เนาะขอบคุณครับ
จ้า